มาที่ เอาล้มเฉย
First blood.
ทำไมไปดาวอย่างนั้นล่ะเพื่อน <laughs> รู้สึกว่านายเรายังไม่เห็นเธอเล่นเลยนะ โอ้โห ไหวไหม เห็นนั่งอยู่แล้วก็พูดไปเลย เอาหน่อยเพื่อนเพื่อนวุ้นเส้น เออผมเป็นลม แม่งไม่ได้ฆ่าใคร เฮ้ยตกปูน เอ้าขึ้นไม่ได้ ว่าขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ มีทางอ้อม
หนึ่งแล้วเนาะ
อะไรนะครับพี่
มันล้มหนึ่งแล้วมันล้มหนึ่งแล้วเมื่อกี้อะ พี่ก็ล้ม
ครับผม รับทราบ
พี่อยู่ในโรงรถเนี่ย
อ๋อครับครับ พี่คนใต้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ผม เส้นซ้ายไปปูนดิ
อ๋อ อยู่แถวไหนอะปัตตานี
เฮ้ยน็อกสามอ่ะ เฮ้ย เอามันหน่อยเพื่อน
มัน
ชนะ โห บอกปูนเก็บสามว่ะ วุ้นเส้นเก็บเหรอวะไม่วุ้นเส้นฆ่าเฉย
เอา ทำไม กูว่าแล้วไง
กูนี่ตัวขยะเลยว่ะ เออ
น้องอยู่แถวไหนอะปัตตานีอะ
ไปไหนแล้ว
นะ
อยู่แถวไหนปัตตานี
อำเภอเมืองเมืองครับ
ฮะ
อยู่เมืองอำเภอเมือง
อยู่ในเมือง
ครับ พี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดสตูล
ปูนอ๋อ สวยปูน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เออ ทำไมวะปากกา มันอยู่บนหลังคา เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป่าโนแตกเอ้าป่าโนแตก ใครวะ โอดเฉย มึงโหดจังวะเพื่อน มองมอง มองอะมองเธอได้ทุกวันในตอนเย็นนั้นเหมือนว่าเธอ มาเดี๋ยวผมเก็บสีเองพวกพี่ปล่อยเลยนะเดี๋ยวผมเก็บสีเองครับ
จะเอาเป็นนั้นเลย
ผมยอม เอาเนาะเกมเว้ย กูเลี้ย0.2 วิ ฆ่ามันเยี่ยม ป่าโนวิ่งคิวสองในตาเดียว damage เกือบเท่าอันดับหนึ่งอะ ฆ่าตาเดียว เฮ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มอง เธอสาวเธอสวย เอาดิสไนโชว์ดิป่าปูน ก็ยังไงพอมึงตายไป เดี๋ยวกู มันอยู่ไหนวะ
เห็นร่วมไหมเราอยู่ด้านบนบ้านด้านบนเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว บนบ้านเอลเหรอ ไม่มีนะพี่ไม่มีเหรอไปแล้วพี่ไปแล้ว มันวิ่งลงไปแล้วอ่ะเอ้ยยัง อุ้ย ยิงหน่อยปูนยิงหน่อยเจ็บหนัก ขึ้นมาหน่อยพี่วุ้นเส้นชูหน่อยเพื่อน ยิงไป เฮ้ยยิงศพดิ
ค้าง